มหาประเทศสี่ ซึ่งเป็นหลักในการเทียบเคียง สิ่งที่พระศาสดา ที่ไม่ได้บัญญัติ ในอนาคตว่า อะไรควรหรืออะไรไม่ควร ในหนังสืออริยวินัย จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ห้า หน้าที่หนึ่งร้อยสี่ ข้อที่เก้าสิบสอง ภิกขุทั้งหลาย สิ่งใดที่เราไม่ได้ห้ามไว้ว่า สิ่งนี้ไม่ควร หากสิ่งนั้น เข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ขัดกับสิ่งที่ควร สิ่งนั้น ไม่ควรแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เราไม่ได้ห้ามไว้ว่า สิ่งนี้ไม่ควร หากสิ่งนั้น เข้ากับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้น ควรแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย สิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่า สิ่งนี้ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ขัดกับสิ่งที่ควร สิ่งนั้น ไม่ควรแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย สิ่งใด ที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่า สิ่งนี้ควร หากสิ่งนั้น เข้ากับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้น ควรแก่เธอทั้งหลาย